นมเปรี้ยวบีทาเก้น Light lactose free คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
กลับมาติดตามข่าวค่ำกันต่อนะครับซึ่งในช่วงเวลานี้สถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ยังคงไม่น่าไว้วางใจล่าสุดก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากหลากหลายด้านนะครับโดยเฉพาะการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆจากหลายชาติทางตะวันตกไปช่วยยูเครนในการรับมือกับการบุกของกองกำลังรัสเซียซึ่งปรากฏว่าท่าทีของบางประเทศทางแถบยุโรปตอนนี้นะครับเริ่มที่จะปฏิเสธไม่ส่งอาวุธเข้าไปช่วยยูเครนเพิ่มเติมแล้วทำให้ในพื้นที่ยูเครนกำลังที่จะขาดแคลนอาวุธในการสู้รบกับรัสเซียสองประเทศล่าสุดที่ออกมาแสดงท่าทีในลักษณะแบบนี้ก็คือโปแลนด์กับสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งทำให้สถานการณ์ในพื้นที่การสู้รบหรือแม้แต่ในกรุงเคียฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนภาพรวมก็ยังคงไม่ปลอดภัยครับทำให้ประชาชนที่ยังคงหลบอาศัยอยู่ภายในเมืองนี้จำเป็นจะต้องหาที่กำบังตามจุดต่างๆที่ปลอดภัยกว่าโดยเฉพาะในพื้นที่สถานีรถไฟใต้ดินนะครับซึ่งวันนี้เราจะได้เห็นภาพประชาชนที่อาศัยอยู่ในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนไปหาที่กำบังตามจุดต่างๆโดยเฉพาะสถานีรถไฟใต้ดินหลังจากที่มีการโจมตีของรัสเซียและเริ่มมีการส่งสัญญาณเตือนภัยทางอากาศไปทั่วบริเวณ โดยจากคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่ออกมาจากสื่อสังคมออนไลน์นะครับ